กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อง อ่า กราบขออภัย เอฟ ซี นะครับที่ไม่มีไม่มีคลิปใหญ่พระทั่วไปเนาะวันนี้ก็เลยลงอ่าแวะแวบแวบมานะครับ มาลงให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้รับชม นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ท่านเนี้ยเขาอยู่ไกลอยู่ถึงใต้เลยนะครับ จังหวัดสตูลแล้วก็ไม่มีไลน์นะครับ ไม่มีช่องทางไลน์หลานก็ลูกหลานทำให้ไม่ได้นะครับ อยากจะเช่าหลวงพ่อเงินกุวัดขวาง นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะติดต่อส่งรูปให้ยังไงนะครับ ผมก็เลยต้องต้องต้องมาไลฟ์ให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะผมขอผัดผ่อนไว้หนึ่งวันนะครับ คลิปยาวๆหรือว่าคลิปพระเครื่องทั่วไปจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งที่อยากฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน เดี๋ยวกลางคืนฝนตกบ้าง ตอนเช้าฝนตก ตอนบ่ายฝนตก แล้วก็พอฝนตกเสร็จปุ๊บ แดดร้อนแดดแรงเลยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับ ต้อง อ่าขอให้ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฟึดฟัดฟึดฟัดทั้งวันเลยผมก็เหมือนกัน <laughs> เนาะดูแลสุขภาพกันนะครับ แล้วก็ช่วงในพื้นที่แออัดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งไข้หวัดใหญ่ โควิดนะครับ ดูแลสุขภาพกันเนาะ สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเนาะ อ่ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ กุวัดขวางเนี่ยเป็นพระที่ต้องบอกว่า ตีตื้นขึ้นมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าคนถามถึงมากกว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มากกว่าหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน ไม่ใช่ว่าจะอะไรนะครับ ไม่ได้แบ่งว่าแยกว่าดีหรือไม่ดี ไม่ได้เปรียบเทียบกันนะครับ แต่จะบอกอย่างนี้นะครับว่าวัดบางคลานเนี่ยเป็นราคาที่แพงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสวยๆสิบล้าน สิบห้าล้านไปแล้วนะครับ วัดห้วยเขนสวยๆพิมพ์ เอ ก็อาจจะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หกหมื่น ห้าหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ธรรมดาฐานสูง สอง สามหมื่น บาทบวกลบนะครับ ทำให้ คนที่เขามองเนี่ยเขามองว่าเป็นพระที่หลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคา ต่ำกว่ากัน เขาก็เลยหันมาซื้อวัดขวางเก็บนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าวัดขวางเนี่ยปีที่แล้วยังราคาหลักพันอยู่เลยสำหรับฐานสูง นะฮะ เจ็ดแปดพัน เก้าพัน นะครับ มาปีนี้ผมต้องซื้อเข้าในราคาหลักหมื่นนะครับ วันนี้ก็ จะมี มาแบ่งปันนะครับ ด้วยกันสองพิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์นิยมฐานสูง นะครับ พิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำหรือพิมพ์ขี้ตาฐานเตี้ย แล้วก็ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์สังกระจายเสียนเล็กนะครับเนี่ยชุดนี้ผมเก็บไว้สักพักหนึ่งนะครับ ผมมองว่าตอนแรกเนี่ยก็อยากเก็บไว้ไม่อยากขายหรอก เพราะว่าเราราคาเนี่ยเสียดายราคาขายในราคาปัจจุบันนะเนาะ มันไม่ได้อะไรมากมายหรอก กำไรก็น้อยนะครับ แต่มาคิดดูอีกทีเนี่ย คนถามเข้ามาเยอะผมก็หาของให้ไม่ได้ ผมก็เลยอยากรักษาลูกค้าเอาไว้เผื่อจะได้ลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คุ้มแล้วนะครับ เอฟ ซี ผมก็เลยตัดสินใจไม่เป็นไร ขอแค่ผ่านมือกำไรบางๆก็พอนะครับก็จะเก็บไว้เป็นเรื่องของอนาคตก็มันเผื่อเผื่อเรามีโอกาสได้เช่าเนาะนะฮะเผยแผ่บารมีหลวงตาหลวงปู่ด้วยนะครับเผื่อใครเอาไปใช้เกิดประสบการณ์นะครับในชีวิตก็ เสริมเสริมสร้างบารมีให้หลวงปู่ด้วยนะครับอ่ะกุวัดขวางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเปิดกรุอันนี้เรามาพูดถึงการเปิดกุอย่างเป็นทางการบ้างนะครับผมพูดอยู่หลายๆครั้งเนาะเสริมนิดนึงว่าการสร้างเนี่ยหลวงพ่อเงินแน่นอนอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อฟุ้งท่านเป็นผู้สร้างนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกแล้วก็ พระทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนหนึ่งบาท นะครับหนึ่งบาทที่ใช้บิณฑบาตนะฮะเต็มเต็มบาทเลยแล้วก็รวบรวมพระทุกพิมพ์เลยใส่ในบาทลงเรือไปที่วัดขวางด้วยตัวของท่านเองก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพอมาถึงวัดขวางเนี่ยจะมีชาวบ้านมาต้อนรับหลวงปู่ก็จับแจก นะครับแจกคนละองค์คนละองค์คนละองค์ที่เหลือจากแจกก็บรรจุไว้ใน ตามเจดีย์ นะครับภายในรอบๆวัดขวาง นะครับมันจะมีเจดีย์ห้าองค์สิบองค์มาอะไรท่านก็ใส่ไว้นะครับแล้วก็เปิดกุอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ในเจดีย์วัดขวางนั่นเองโดยมีหลวงพ่อเปลืองนะครับเจ้าอาวาสวัดบางคลานและก็เจ้าคณะอำเภอโพทะเลในขณะนั้นพร้อมด้วยพลตำรวจโทบุญรัตน์กล่อมการ สวนนะครับเป็นประธานเปิดกุพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดสาเหตุจากการเปิดกุเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากได้มีคนร้ายนะครับเข้ามาลักลอบขุดเจดีย์ ที่บรรจุพระชุดนี้ไว้นะครับสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าตก ตกพระเขาจะใช้วิธีอะไรไม่รู้ฮะเหมือนเหมือนทำห่วงคล้องพระอะไรสักอย่างหนึ่งฮะที่เขาไม่สามารถจะลงไปได้ก็เหมือนตกเบ็ดเลยนะครับจะมีไม้ยาวๆตกพระนะครับแบบนี้แหละที่ แต่พอตกพระสักพักหนึ่งก็จะมีการลักลอบขุดเลยนะครับกลางค่ำกลางคืนก็ขุดกันนะครับแล้วก็โจรพวกนี้จะได้พระไปจำนวนหนึ่งนะครับถุงหูหิ้วนะครับซึ่งภายหลังการตรวจสอบพบว่าพระคงเหลืออยู่จำนวนหนึ่งแบ่งออกเป็นสี่พิมพ์ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับแล้วก็พิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำรูปหล่อพระสังกัจจายพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์แป๊ะยิ้มตามประวัติสันนิษฐานอย่างที่เราพูดกันไว้หรือก็เป็นลายลักษณ์อักษรที่ทำประวัติไว้ที่วัดขวางนะครับสร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่ไข่หลวงปู่ฟุ้งอดีตเจ้าวาดวัดขวาง นะครับ หลวงปู่ไข่เนี่ยท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดขวางแล้วก็รู้จักกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นสหธรรมิก นะครับ กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแล้วก็ยังเป็นคู่สวดนะครับในคาที่หลวงพ่อเงินได้รับนิมนต์ไปนั่งเป็นพระอุปัชฌาย์สม่ำเสมอนะครับก็คือคู่สวดของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าที่มาที่ไปเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อดีของพระแท้ กุวัดขวางเนี่ยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือหนึ่งมีรูปแบบพิมพ์ทรงที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน นะครับแล้วก็ พิมพ์ชัดเจนไม่มั่วนะครับพิมพ์ A ก็คือพิมพ์ A ไปเลยนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงที่ตาฐานสูงสามารถแยกแยะได้ด้วยตาไม่ต้องไปพึ่งใครเลยนะครับดูแค่ความเก๊แท้ก็พอนะครับแล้วก็ พระรุ่นหลัง นะครับหรือว่าพระเสริมเนี่ยจะคนละเนื้อคนละพิมพ์กันนะครับแตกต่างกันไปอย่างชัดเจนนะครับไม่มีคำว่าเสริมบล็อกหนึ่งบล็อกสองอะไรให้ปวดหัวเล่นหาสบายใจนะครับแล้วก็สองเลยความเก่าเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ตามจริงเห็นได้ในองค์พระเลยแม้จะถูกล้างด้วยแปรง นะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนขึ้นกุมาใหม่ๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับจะต้องมีคราบปวกคราบดินคราบสนิมเกราะ นะครับเขาก็เลยใช้แปรงอ่า แปรงแข็งๆเลยนะครับแปรงลวดที่เขาใช้แปรงเงินแปรงทองนี่แหละนะครับแปรงโลหะ นะครับที่อ่าพอแปรงเนี่ยความเก่าอายุร้อยกว่าปีก็เห็นชัดเจนในเนื้อพระ นะครับแปรงแค่คราบดินออกไม่ได้ล้างแต่อย่างใดนะครับบางองค์เนี่ยเจ้าของเอาไปล้างก็เกิดผิวที่แบบแดงๆเหลืองๆเป็นทองดอกบัวก็มีนะครับพอผ่านกาลเวลาเนี่ยพระเก่าเนี่ย เขาจะกลับเองนะครับผิวจะกลับเองโดยธรรมชาติเลยแต่ถ้าพระเก๊ล้างสิบปียี่สิบปีไม่มีวันกลับนะครับพระที่จะกลับได้ต้องอายุเป็นร้อยปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ความงดงามนะครับอันดับสามเลยความงดงามของฝีมือช่างเนี่ยผู้สร้างสรรค์ความเข้มขลังและก็จะประจักษ์แก่ผู้ครอบครองบูชาให้ได้รับรู้เรียนรู้ได้สม่ำเสมอ นะครับ ก็คือเนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมฝีมือช่างผมอยากจะให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมฝีมือช่างในสมัยก่อนเนี่ยบ่งบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเมตตามากแล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพนับถือนับถือท่านมากเพราะว่าสังเกตจากการสร้างพระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมพิมพ์พิตาวัดขวางวัดห้วยเขนเนี่ยเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นพระที่ทำได้สวยมากนะครับสวยมากสวยสวยเลยนะครับ สวยเนี่ยก็บ่งบอกถึงว่า ช่างเนี่ยจะต้องมีฝีมือช่างมีฝีมือก็ต้องอยู่ในเมืองหลวงแน่นอน นะครับนี่ แล้วก็ไม่เหมือนอ่าหลวงพ่อเงินที่เขาเล่นกันเป็นพิมพ์ชาวบ้านพิมพ์ชาวบ้านเนี่ยก็คือเพะๆเลยหล่อไม่สวยบ้างอะไรบ้างก็คือชาวบ้านหล่อกันเองภายในวัดแบบนั้นเนี่ยงานจะคนละอย่างเลยอันนี้งานปราณีตมากนะครับปราณีตหล่อแบบเป็นธรรมชาตินะครับหล่อแบบสวยงามเลยอันนี้ช่างหลวงแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นี่แล้วก็อันดับสี่นะครับ ฝีมือพระเก๊ถอดพิมพ์เลียนแบบนะครับทำแบบของแท้ไม่ได้แยกแยะได้ชัดเจนนะครับของเก๊เนี่ยโค้ดคนละตัวตะไบคนละเบอร์และพิมพ์คนละพิมพ์เนื้อหาเนี่ยแตกต่างกันไปเลยนะครับนี่แล้วก็ พระที่แท้และทันเนี่ยยังไงส่องแล้วมีคุณค่าทางจิตใจแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ผมจะให้ดูว่าพระแท้และทันเนี่ยสภาพผิวสภาพพระต้องเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาพูดถึงประวัติการสร้างกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาไล่ดูทีละองค์นะครับอันนี้เป็นหนังสือหนังสือทั่วไปนะครับนี่ในแต่ละพิมพ์ นะครับอันนี้ท่านเป็นผู้ให้ประวัตินะครับในสมัยก่อนเนาะก่อนที่จะทำตีพิมพ์ลงหนังสือเห็นไหมครับอันนี้เป็นพระสังกัจจายเสียนโตนะครับนี่อันนี้เสียนเล็กนี่เสียนเล็กจะหายากนะครับเสียนโตเนี่ยนะครับจะราคาถูกกว่าเสียนเล็กอันนี้คือเสียนเล็กเห็นไหมนะครับนี่เขาจะคล้ายๆกันเห็นไหมครับนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของวัดขวางเห็นไหมเสียนโตก็จะหน้าตากลมๆโตๆเลยนะครับแก้มย้วยๆแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ นี่ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่าเลยตั้งแต่สมัยปีสองกว่าๆเลยนะครับตีพิมพ์ไว้เป็นประวัติ นะครับ เห็นไหม นี่แล้วก็พิมพ์ทั้งหมดเลยจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้พิมพ์นิยมฐานสูงขี้ตาฐานสูงนะครับพระสังกัจจายเสียนเล็กพระสังกัจจายเสียนโตนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มและ นะครับพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำแต่ นะครับเดี๋ยวก่อนผมจะบอกอย่างนี้นะครับพระที่เรียงกันเนี่ยนะครับเรียงกันตามจริงก็คืออันดับหนึ่งเลยเรื่องราคานะนะครับราคาและค่านิยมนะอันดับหนึ่งจะเป็นพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับอันดับสองจะเป็นพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับและอันดับสามจะเป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับอันดับสี่เป็นพิมพ์แปะยิ้มอันดับห้าขี้ตาเอ้ยไม่ใช่อ่าสังกัจจายเสียนเล็กนะครับและต่อมาก็คืออันดับสุดท้ายสังกัจจายเสียนโตนะครับอันนี้เรามาพูดถึง ค่านิยมเนาะนะฮะค่านิยมของพิมพ์พระสังกัจจายเสียนเล็กเนี่ยจะเยอะกว่า สังกัจจายเสียนโตเยอะเลยนะครับนี่ อย่างเช่นองค์นี้นะครับเป็นพระสังกัจจายเสียนเล็กนะครับ เอฟ ซี ก็ฟอร์มฟอร์มพระเนี่ยอยู่ในระดับ เต็มสิบเลยนะครับผมให้เต็มสิบเลยองค์นี้นะครับด้วยเนื้อหาและก็รอยตะไบ เอฟ ซี เห็นไหมเวลาเราส่องไปมันจะเลยคำว่าเหลืองอมเขียวเหลืองอมเขียวเนี่ยจะอายุประมาณวัดห้วยเขนนะครับแต่อันเนี้ยเนื้อในเนี่ยเป็นทองดอกบวบเลยเห็นไหมครับทองดอกบวบเลยและจะต้องไม่มีรอยตะเข็บการหล่อนะครับของเก๊เนี่ยเขาจะมีรอยตะเข็บแตกนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเม็ดเยอะนะครับเม็ดเยอะมากไปก็ไม่ดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะในสมัยก่อนเนี่ยเม็ดจะไม่เยอะนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีเม็ดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับต้องมีบ้างแต่ไม่เยอะนะครับองค์นี้ก็เนื้อหาจัดจ้านชัดเจนนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงชัดเจนเนื้อหาเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่ดูไม่เป็นก็ดูง่ายว่าองค์นี้เป็นพระแท้มือเนี่ยเรียงเม็ดเลยเห็นไหมครับนิ้วเรียงเม็ดเลยองค์นี้เนี่ยไม่ผ่านการล้างด้วยแล้วก็เป็นพระที่ไม่ลงกุอย่างชัดเจนนะครับพระที่ไม่ลงกุดีอย่างหนึ่งก็คือได้รับแจกจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตรงท่าน ลงเรือมาแล้วก็เดินมาที่วัดขวางนะครับ พอชาวบ้านไปต้อนรับท่านท่านก็แจกคนละองค์คนละองค์นะครับพระที่เหลือทั้งหมดก็ลงกุไว้ที่วัดขวางนะครับบางองค์นะครับที่ได้รับแจกจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเขาจะต้องไม่มีโค้ดหรือที่มีโค้ดก็อาจจะเป็นพระกรรมการวัดหรือพระคนในพื้นที่นะครับเวลาแตกกรุขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็เลยเอาพระที่มีเนี่ยเอาไปต่อโค้ดเพื่อให้เหมือนกับพระที่แตกกุขึ้นมาจะได้เป็นรุ่นเดียวกันแบบนั้นก็มีนะครับอยากจะให้ เอฟ ซี ได้ศึกษากันอย่างท่องแท้เพราะว่าพระในอนาคตเนี่ยราคาและค่านิยมต้องดีนักแน่นะครับ ก็การเวลาพิสูจน์มาสองปีแล้วว่าวัดขวางเนี่ยค่านิยมเป็นยังไงเนาะเป็นที่ต้องการนะครับของคนทั่วไปแต่ผมหาของไม่ทันจริงๆนะครับอันนี้เป็นพระ สังกระจายเศียรเล็ก นะครับของวัดขวางไม่ลงกุนิยมนะครับไม่ลงกุนิยม แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะครับการันตีแท้ทันประกันให้นะครับและเป็นพระที่ ได้รับความนิยมเป็นระดับต้นๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่จะเช่าพระนะครับองค์ไหนเลือกได้เลย และก็บอกได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีไลน์ไม่มีแอปธนาคารโอนเงินก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าจะเอาองค์ไหนเป็นองค์ไหนเดี๋ยวผมส่งให้เก็บเงินปลายทางนะครับและสำหรับคนที่ สามารถติดต่อทางไลน์ได้ก็แอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับอ่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมฐานสูงนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยฐานสูงนะครับแล้วก็พิมพ์เนี่ยคล้ายๆหน้าแปะยิ้มเลยเห็นไหมครับเพราะว่าช่างหลวงช่างคนเดียวกันแกะนะครับแต่ฐานเขาจะสูงจะเป็นลักษณะ สังคาใหญ่ๆนะครับลึกๆเห็นไหมครับซอกแขนซอกคอเนี่ยลึกๆเลยนี่นะครับชัดเจนมากสำหรับองค์นี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เนี่ย พระเนี่ยส่องเพลินส่องมันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยอ่าของความเก่านะครับพระเนื้อในเนี่ยจะเป็นเม็ดๆเล็กๆนะครับเป็นสาทั่วองค์พระเลยนะครับในพระแท้นะจะเป็นสาทั่วองค์พระเลยนะครับรอยตะไบเนี่ยจะเป็นตะไบหยาบ นะครับเพราะว่า ตะไบเนี่ยจำไว้ให้ดีนะข้างองค์พระเขาจะไม่มีตะไบ นะครับจะไม่มีตะไบหรือว่าองค์ไหนที่เนื้อเกินมันเยอะเขาจะตะไบแทงทีเดียวนะครับแต่ไม่มีตะไบแต่งแขนเหมือนห้วยเขนไม่มีแต่ว่าก้นเนี่ยจะต้องมีรอยตะไบเพราะว่าเป็นพระหล่อช่อนะครับเขาจะมีร่องรอยการตัดช่อ นะครับนี่สำหรับพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงนี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสวยมากนะครับสวยมากองค์นี้อมน้ำตาลเลยนะครับนี่ องค์น้ำตาลอย่างชัดเจนนะครับไม่ลงกุนะครับไม่ลงกุพระไม่ลงกุเนี่ยจะเป็นค่านิยมที่ดีกว่าลงกุหน่อยหนึ่งนะครับ แต่บางทีก็ไม่ได้แยกหรอกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมพิมพ์เขาเหมือนกันนะครับพิมพ์เขาเหมือนกันนะครับ อ่าอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วดูเนื้อ เนี่ยองค์เนี้ยจะส่องมันนะครับคนดูไม่รู้นะครับคนหัดเล่นพระใหม่ๆก็จะดูรู้เลยนะครับเนื้อยุบย่นเป็นหนังช้างแบบเนี้ยแท้เลยนะครับยายสับปะรดแบบเนี้ยแท้เลย นะครับอันนี้ไม่ใช่ตามุ้งนะอันนี้เขาเรียกว่าผิวรากผักชีนะครับในพระแท้เก่าๆเนี่ยพระที่เก่ามากๆจะขึ้นผิวแบบนี้เป็นเกล็ดแบบนี้นะครับเนื่องจากวัดขวางเนี่ย มีโลหะหลายชนิดที่เอามาผสมกันนะครับเราไม่รู้ว่าแต่ละองค์เนี่ยโลหะชนิดไหน จะหลอมเหลวแล้วก็เทไปในองค์นั้นมากกว่ากันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยจะมีทองคำเอ่ยฝาบาทเอ่ยนะครับแล้วก็จะมีที่ชาวบ้านเอามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาเก่าหรือว่า เครื่องทองเหลืองทองคำเงินนาคอะไรมีหมดนะครับเอามาให้ทางวัดมาให้ทางหลวงพ่อเงิน นะครับ นี่ นี่องค์นี้เห็นเห็นไหมชัดเจนนะครับ บ่อชัดเจนนะครับนี่นี่ตะไบนี่จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับจะดูรู้เลยว่าแท้ดูง่ายนะครับองค์นี้ก็จะฐานเนี่ยฐานจะเตี้ยกว่าองค์นี้นิดหน่อยไหมครับนี่ฐานจะเตี้ยกว่านิดหน่อยเนาะแต่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์นิยมฐานเตี้ย นะครับอันนี้ก็จะค่านิยมนิดนึงนะครับจะถูกกว่านิดนึงก็เป็นปัน เอฟ ซี นะครับในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทมีดีตรงที่ว่ารากผักชีนี่แหละเยอะเลยทั่วองค์พระเลยนะครับองค์นี้ไม่ลงกุเช่นเดียวกันนะครับและองค์ที่สาม ของพิมพ์นิยมเนาะ อันนี้ก็ไม่ลงกุนะครับองค์นี้ก็ไม่ลงกุ นะฮะเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยจะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไปส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบองค์นี้นะครับเนี่ยหนึ่งเลยเป็นพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับสองเนื้อหาชัดเจนไม่ลงกุชัดเจนนะครับ นี่แล้วเนื้อดูดิครับจมูกโด่งเลยตาหมวกแก๊ปเลยนะครับ สังคติเนี่ยจะต้องหนาๆแบบนี้นะนะครับสังคติจะเด่นชัดเลยนะครับของเก๊เขาจะเรียบๆแบนๆนะครับไม่ไม่โผล่ขึ้นมาเป็นมิติแบบนี้นะครับไม่มีนูนต่ำแบบนี้นะ นี่ฝุ่นๆหิ่งๆเลย เอฟ ซี นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยเป็นร่องรอยของอ่าเจ้าของเขาเนี่ย นะครับใช้กาวเห็นไหมครับ เอฟ ซี นี่มีรอยกาว นะครับเจ้าของเขาใช้กาวแล้วก็วางไว้บนรถนะครับแบบนี้นะครับมันจะมีร่องรอยกาวไม่เป็นไรนะครับขอแค่เป็นพระแท้พอเราเอาไปเลี่ยมเนี่ยนะครับเนี่ยผมเช่ามาหมื่นกว่าบาทนะครับก็แบ่งปัน เอฟ ซี เนาะสำหรับองค์นี้ก็เอา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าประจำ นะครับเราสามารถพูดคุยกันได้ นะครับพูดคุยกันได้หรือว่าผ่อนได้มัดจำครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะต้องมัดจำครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับนี่พิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับนี่จะมีจุดเม็ดหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับนี่นี่แล้วก็ชัดเจนนะครับอย่างเช่นองค์นี้ก็ไม่ลงกุชัดเจนนะครับเป็นเนื้อทองดอกบวบเลยนะครับจะเป็นเม็ดระยิบระยับเลยจะเป็นเม็ดทรายทุกองค์นะครับในพระพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะมีเม็ดทรายทุกองค์เลยนะครับชัดเจน นี่ นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง องค์ที่ดูง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกจีวรเนื้อหาเห็นไหมครับแขนตันๆเลยนะครับแขนหลวงพ่อตันๆเลยนะครับเนี่ยพระแบบนี้อนาคตสดใสนะครับเก็บพระแบบนี้เก็บลืมๆไปสักสิบปีผมมองว่าใครเก็บได้สักยี่สิบองค์สามสิบองค์เป็นเศรษฐีแน่นอนเนาะ นะครับผมก็อยากเก็บนะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับปัจจัยเอ่ยการเงินการทองเอ่ยนะครับผมไม่สามารถจะถึงขั้นเก็บพระขนาดนั้นได้ไว้เป็นอนาคตได้ผม ยังทำได้แค่ซื้อมาขายไปนะครับผมเสียดายนะพระทุกชิ้นเนี่ยที่ได้มาผ่านมือมาเนี่ยผมเสียดายผมไม่อยากจะออกหรอกนะครับอย่างเช่นหน้าลิงที่ลงเมื่อวานเนี่ย เวลาลูกค้าโทรมาผมก็เสียดายกว่าจะเก็บได้นะเป็นพระในความฝันนะพวกหน้าลิงอะไรหลวงพ่อเขียนพวกเนี้ยอย่างที่ผมลงเมื่อวานเนี่ยนะครับสมัยผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเป็นความฝันมากๆเลยส่องพระในคอเขาโอ้ยมาลายจะเราจะเช่าได้เนาะมาลายจะมีโอกาสเนาะองค์เป็นแสนเลยนะครับพระหลักแสนมานานแล้วนะหน้าลิงอ่ะตั้งแต่ผมเล่นพระใหม่ๆเลยนะครับแต่ก็ราคาเท่านี้ นะครับปัจจุบันก็ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะตามสภาวะ นะครับอันนี้ไม่ลงกุก็แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับเอาอ่าเอา เจ็ดพัน บาทนะครับเอา เจ็ดพัน บาทพิมพ์ขี้ตาฐานเตี้ยหรือว่าขี้ตาฐานบ่อทองคำ นะครับอ่าองค์นี้ลงกุชัดเจนนะครับเนี่ยลงกุก็จะเนื้อดำๆนะครับจะมีคราบสนงสนิมแต่องค์นี้ไม่มีคราบสนิมเลยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่คลาสสิกมากเห็นไหมครับนี่ นี่เป็นผิวน้ำตาลแดงนะครับน้ำตาลแดงเนี่ยจะเป็นโซนนิยมสุดของพิมพ์ขี้ตา นะครับนี่นี่ผิวเนี้ยนะครับน้ำตาลอมแดงเนี่ยจะนิยมสุดเห็นไหมครับโค้ดเนี่ยเขาจะตอกไม่ชัดนะครับจะตอกเป็นแบบลางๆแค่นั้นเอง นะครับเพราะว่าเขากลัวพระเนี่ยจะบอบช้ำนะครับคนเฒ่าคนแก่ในวัดช่วยกันตอก นะครับ ตอนที่ออกกุมาใหม่ๆนะครับเป็นสักขีพยานก็มีหลวงพ่อเปลืองอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเนาะไม่ต้องกลัวนะครับประวัติชัดเจนพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำลงกุนะครับลงกุก็แบ่งปัน เอฟ ซี เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่ละองค์เนี่ยต้นทุนมาไม่เหมือนกันนะครับผมจะเขียนต้นทุนแต่ละองค์ไว้นะครับองค์มาเอาไหนมาถูก ก็แบ่งปันถูกๆไม่แพงมากนักนะครับองค์นี้ก็เป็นพระลงกุนะครับเป็นพระลงกุเหมือนกันนะครับเนื้อหาจะดำแบบนี้เลย เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน นะครับ นี่เดิมๆครับ เอฟ ซี นี่ เนี่ยดูง่ายนะครับพระแท้เนี่ยเราไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยนะครับดูก็รู้แล้วนะครับดูง่ายมากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีมาแบ่งปัน เอฟ ซี ถึงเจ็ดองค์ด้วยกันนะครับเจ็ดองค์เนี่ยมีเจ้าของแน่นอน นะครับอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวนะ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ทั้งส่งของมาให้ผลไม้ทุเรียนหรือว่า อะไรต่างๆนะครับลิ้นจงลิ้นฉี่อะไรเงี้ยนะครับต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาณสักเหล็กนะครับเมตตามากๆเลยแล้วก็มีอยู่ของชิ้นหนึ่งนะ <laughs> มีขนมอะฮะ ขนมเค้กเนาะมีคนส่งมาแต่วัดไม่ระบุฮะไม่ระบุผู้ส่งนะครับ เอฟ ซี นะครับขอขอให้ เอฟ ซี แสดงตัวหน่อยเนาะใครส่งมาให้รับประทาน <laughs> เนาะ เพิ่งมาถึงแล้วเราเอ๊ะไม่มีชื่อผู้ส่งบางทีผมเราต้องบอกนิดนึงนะครับบางทีก็ไม่ไม่ไม่กล้าทานเนาะ นะครับ เอฟ ซี ต้องบอกนะว่าใครใครเออส่งมาให้นะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผลไม้ขนมอะไรต่างๆที่พี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาผมทานหมดนะไม่ต้องกลัวนะครับผมทานหมดเลยอร่อยมากนะครับแล้วก็ เอ่อ ฝากไว้นะครับถ้าพี่คนนี้ดูคลิป นะครับที่ส่งชินราชอินโดจีนมาขายให้ผมเนาะรบกวนมันพระมันถึง สองสาม วันแล้วผมหาไลน์ยังไงก็หาไม่เจอนะครับ รบกวนทักผมมาทีนะผมจะได้โอนเงินให้ชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดต่อโค้ดนะครับรบกวนทักมาทีนะผมจะโอนเงินให้ผมหาไลน์ไม่เจอนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ผมจะบอกกับทุกคนว่าอ่าเวลา ส่งพระมานะครับให้เขียนแนบมาด้วย นะครับราคากับบัญชี นะครับแล้วก็ ชื่อบัญชีเบอร์โทรศัพท์มาในกล่องพัสดุด้วยพระมาถึงผมจะได้โอนเงินเลยแล้วก็โทรบอกนะครับถ้าข้อมูลมันอยู่ในไลน์เนี่ยเราหาไม่เจอผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ยหามาสองวันแล้วพระถึงตั้ง สองสาม วันแล้วหาไม่เจอ นะครับพระที่ให้ส่งมาขายเนี่ยใส่ เลขบัญชีมาในกล่องพัสดุได้เลยเขียนใส่กระดาษใบเล็กๆมานะครับ เอฟ ซี เขียนใส่มาแล้วผมจะโอนเงินไปให้แล้วก็โทรบอกเนาะนะครับแล้วก็สำหรับ ไลน์ นะครับ เอฟ ซี ที่ส่งพระมาสอบถามทาง ไลน์ ส่งพระมาขายทาง ไลน์ เนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับตอบช้าบางทีต้องกราบขออภัยเลยเกรงใจมากๆนะครับวันหนึ่งเนี่ย ไลน์ ผมต้องอ่านมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับทั้งซื้อทั้งขายทั้งส่งมาขายทั้งอะไรเนี่ยต่ออะไรเนี่ยหรือว่าส่งมาเช็คเนี่ยมากกว่าพันคนบางวันเนี่ย มีถึง พันห้าร้อย สองพัน เลยก็มีแต่จบกันจริงๆซื้อขายกันจริงๆที่ตั้งใจขายเนี่ย มันก็มีหลายคน นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณที่ไว้วางใจนะสักเหล็กด้วยนะครับก็ยินดีตอบกลับทุกท่านเลยนะครับแต่จะช้านิดนึงเนาะบางทีผมขับรถขับอะไรเงี้ยก่อนนอนผมจะไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะฮะวันนี้ก็ยืดเยื้อไปหน่อยเนาะไม่มีอะไรคุยพระมันมีน้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพบกันอย่างเต็มระบบนะครับเตรียมเลยเนาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินกูวัดขวางพระที่ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจัดสร้างก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ นะครับ ชัดเจนแน่นอนนะครับเป็นคลิปที่ชัดเจนแน่นอนเก็บคนละองค์คนละองค์นะครับ เอฟ ซี เก็บไว้เนาะแบ่งปันกันนะครับเอาไว้เผยแผ่บารมีนะครับเอาไปสร้างบารมีให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะให้ร่ำรวยเงินทองนะครับปราศจากโรคภัยทุกภัยไข้เจ็บอย่าได้ก้ำก่าย เอฟ ซี ของผมเนาะนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ไลน์และ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะฝากไว้ด้วยนะครับนะสักเหล็กสวัสดีครับ